ครับ สำหรับ วันนี้นะครับเป็นการประชุมกตร ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานที่ประชุมสาระสำคัญของ การประชุมกตรมีสามเรื่องนะครับเรื่องแรกเป็นการกำหนดสายงานตามกลุ่มสายงานการกำหนดตำแหน่งข้าราชการตำรวจตามกลุ่มสายงานและการกำหนดมาตรฐานตำแหน่ง ตามพรบตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะจัดให้ข้าราชการตำรวจ มี สายงานห้ากลุ่มนะครับเป็นหนึ่งสายงานบริหาร สองสายงานอำนวยการและสนับสนุน สามสายงานสืบสวนสอบสวน สี่สายงานป้องกันปราบปราม ห้าสายงานวิชาชีพเฉพาะ ซึ่งตำรวจก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องจัด สายงานของตำรวจจำนวนทั้งสิ้น สามแสนแปดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่ง ตามกลุ่มสายงาน โดยยึดหลักการในการจัดตำแหน่งเข้ากลุ่มสายงานนะครับโดยที่มีการทำมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง โดยให้ยึดหลักกฎหมายนะครับแล้วก็มีการลักษณะงานที่รับผิดชอบ เส้นทางการเจริญเติบโต สัดส่วนของตำแหน่งในหน่วยงานเดียวกัน กลุ่มงานสายงานวิชาชีพเฉพาะก็ต้องเป็นงานที่จำเป็นต้องใช้ผู้มีคุณวุฒิเฉพาะ ปรับจากมาตรฐานกำหนดตำแหน่งและสายงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่งทำให้สามารถใช้ได้ทัน ในการแต่งตั้งวาระ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ส่วนเรื่องที่สองเป็นการกำหนดตำแหน่ง ผู้ช่วยผบตร ทำหน้าที่บริหารด้านการแพทย์นะครับสืบเนื่องจากเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขของตร งานนโยบายด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิตและเสริมสร้างสุขภาวะ ของข้าราชการตำรวจ ซึ่งปัจจุบันในเรื่องของข้าราชการตำรวจมีความเครียดแล้วก็มีเรื่องของสุขภาพจิตแล้วก็มีเรื่องของปัญหาสุขภาพจำนวนมากทำให้ต้องใช้ ผู้บังคับบัญชาที่สามารถสั่งการได้นะครับในระดับตรจึงจำเป็นต้องมีการเปิดตำแหน่ง ผู้ช่วยผบตรในสายบริหารด้านการแพทย์ซึ่งมติ ที่ประชุมก็อนุมัติในการกำหนดตำแหน่งตามที่เสนอนะครับส่วนในเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการ ที่สำนักงานแห่งชาติก็คือตรได้เสนอกตรเพื่อพิจารณานะครับร่างข้อกำหนดกตรว่าด้วยการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ทันทีในการแต่งตั้งตามวาระ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับแล้วก็เป็นการแต่งตั้งที่ มีอยู่ครั้งเดียวที่จะใช้ขออนุมัติใช้ ร่างข้อกำหนดกตรนี้นะครับโดยมีสาระสำคัญนะครับในเรื่องของ การ แต่งตั้งโยกย้ายนั้นก็จะมีเรื่องของของการร่างข้อกำหนดในเรื่องของหลักเกณฑ์ในเรื่องของการจัดลำดับอาวุโส หลักการในการนับระยะเวลาดำรงตำแหน่ง หลักการในการแต่งตั้งสับเปลี่ยนหมุนเวียนของข้าราชการตำรวจ ซึ่งทั้งหมดนี้ท่านผบตรท่านให้ มีการประเมินนะครับในเรื่องของ ทั้ง การกำหนดตำแหน่งตามสายงานต่างๆว่าจะมีปัญหาหรือว่ามีข้อขัดข้องนะครับเพื่อมาพิจารณาและเข้าที่ประชุมอีกครั้งนะครับในเรื่องของการประเมินในเรื่องของการกำหนดตำแหน่งดังกล่าว ซึ่งข้อกำหนดที่จะใช้ในการแต่งตั้งในครั้งนี้จะเป็นข้อกำหนด ที่อ้างอิงหลักเกณฑ์ในเรื่องของกฎกตรเดิมบางส่วนที่ไม่ขัดแย้งกับพรบตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบหลักการเพิ่มเติมตามเจตนารมณ์ของพรบตำรวจฉบับใหม่ นะครับในส่วนสาระสำคัญในเรื่องของข้อกำหนด ในกรณีที่มีข้าราชการตำรวจนะครับตั้งแต่ระดับรองผู้บังคับการลงมาที่ได้รับการแต่งตั้ง มีทั้งกรณีสับเปลี่ยนหมุนเวียนและเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น โดยที่ได้รับการแต่งตั้งออกไปนอกหน่วยโดยไม่สมัครใจ ก่อนข้อกำหนดกตรฉบับนี้ใช้บังคับ หากประสงค์ขอรับการแต่งตั้งกลับต้นสังกัดหรือสังกัดเดิม ก็จะต้องสามารถก็จะสามารถที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเนี่ยให้ยื่นคำร้องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผ่านสำนักงานกำลังพล และก็จะมีคณะทำงานที่ท่านรองผบตรในสายบริหารเป็นหัวหน้าคณะทำงาน เพื่อพิจารณาคำร้องนะครับ ตามเสนอต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติภายใต้หลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ สามารถสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้ โดยไม่กระทบกับสถานการณ์สถานภาพกำลังพลของหน่วย เพื่อที่จะให้ผู้มีอำนาจแต่งตั้งดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับสาระสำคัญของการประชุมกตรทั้งสามประเด็นก็มีเพียงเท่านี้ครับ มีคำถามไหมครับ เพิ่งมาเปิด ต่อไปนะครับอ่ะ
ขอขอเรื่องประเด็นเรื่องม็อบอะค่ะในสัปดาห์หน้าค่ะ จะมีเป็นวันโหวตนายกอะค่ะมีการประเมินสถาน